สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนวันนี้ก็อากาศดีนะคะ ฝนไม่ตก หลังจากที่ตก 2-3 วันติดนะคะ วันนี้ก็พายุน่าจะออกไปแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมาล้างถาดกรงนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็มาเก็บถ้วยจิ้งหรีดที่เราให้เมื่อคืนนะคะ แล้วก็มาเก็บพวกเปลือกผลไม้เศษผลไม้ที่เขากินแล้วก็มันอยู่ในพื้นกรงนะคะ ก็เก็บออกมาก่อน เพื่อจะทำความสะอาดกรงนะคะ เดี๋ยวถ้ามันเยอะไปแล้วเวลาน้องออกมาไต่เล่นมันก็จะเปื้อนขนเปื้อนอะไรนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันค่อนข้างชื้นนะคะ เพราะว่าบางทีก็ฝนตกอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาเก็บออกก่อน หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการล้างถาดนะคะ ล้างถาดก็จะอาทิตย์หนึ่ง 2-3 ครั้ง อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าที่ปลูกเองนะคะ พอเราล้างถาดเสร็จเราก็จะให้กล้วยน้ำว้าต่อ ก่อนอื่นเราต้องเอาถาดออกก่อนนะคะ พื้นถาดจะใช้เป็นกระดาษรองนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำความสะอาด เวลาเราเก็บอึ มันก็จะง่ายก็แค่ดึงกระดาษออกนะคะ ถาดก็จะไม่ค่อยเปื้อนมาก แต่กรงนี้รู้สึกว่าน้องมันจะเอามือลงไปคว้ากระดาษขึ้นมาหมดแล้ว แล้วก็เก็บออกมาก่อน แล้วก็ค่อยดึงกระดาษออก ทิ้งขยะมันก็จะง่ายนะคะ อันนี้ก็ทั้งหมด 24 กรงนะคะส่วนพวกขวดน้ำนะคะ เราก็คอยสังเกตว่าน้ำหมดไหม หรือว่าใกล้จะหมดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าน้ำจำเป็นมากอย่าให้ขาดนะคะ เพราะว่าน้องบางตัวอาจจะขาดน้ำนะคะ แล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้นะคะ ที่นี่จะให้นอนเป็นกล่องไม้นะคะ เป็นกะลาหรือไม่ก็ตะกร้า ทุกคนน่าจะเคยเห็นมันเป็นตะกร้าใส่ช้อนนะคะ จะไม่ให้นอนพวกบ้านผ้าหรือว่าอะไรที่มันเป็นผ้านะคะ สาเหตุก็เพราะว่า พวกบ้านผ้ามันจะ ซับพวกอึพวกฉี่นะคะ เวลาน้องไปนอนอย่างนี้มันก็จะทำให้ ขนร่วงเป็นโรคผิวหนังหรือว่าเป็นเชื้อราได้นะคะ ก็จะให้นอนเป็นกะลาที่เจาะรูมีรูระบายฉี่นะคะ หรือไม่ก็ ตะกร้านะคะ อันนี้พอเรา ดึงกระดาษออกมันก็จะประมาณนี้ไม่ค่อยเปื้อนเยอะทำให้เราล้างง่ายนะคะ ก็ไม่ได้ใช้น้ำยาอะไรล้างเป็นพิเศษนะคะ ก็ใช้แค่สกอตไบรท์ถูออกแค่นี้นะคะ แล้วก็ ถ้ามันมีแดดก็เอาไปผึ่งแดดให้มันแห้ง หลังจากที่เรารอถาด ให้มันแห้งนะคะ เราก็จะมาเก็บกวาดพวกเศษเปลือกกล้วยนะคะ เศษอาหารที่เราเก็บออกจากกรงน้องนะคะ เวลาให้กล้วยจะให้ทั้งลูกนะคะ ไม่ได้แกะเปลือกออกหมดนะคะ จะแกะออกนิดนึงนะคะ แต่ว่าน้องเขาก็สามารถ กินเองได้นะคะ ก็สังเกตว่าเขาจะไม่ได้กินเปลือก เปลือกมันก็จะ ออก เหลือประมาณนี้ เหลือเปลือกไว้นะคะ พวกเศษอาหารเราจะเก็บออกทุกวันก็ได้นะคะ พวกเปลือกผลไม้ มันจะทำให้กรงไม่ชื้นนะคะ แล้วก็ เวลาน้องออกมาไต่เล่นมันก็จะไม่ สกปรกติดขนนะคะ อันนี้ถาดเราก็เริ่มแห้งแล้ว แล้วเราจะมา เอากระดาษ รองพื้นถาดอีกทีนึงนะคะ แล้วค่อยเอาไปใส่กรงให้น้องนะคะ กระดาษก็จะเป็นพวกโบชัวที่อยู่ตามห้างทุกคนน่าจะเคยเห็นเนาะ ถ้าเราลองด้วยกระดาษ เวลาเราเก็บอึมันก็จะง่ายนะคะ พอหลังจากเราใส่กระดาษเสร็จ เก็บกวาดเก็บเศษพวกผลไม้แล้ว แล้วก็ เอาถาดรองเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นกรงใหม่ที่เพิ่งเปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่ากรงเก่า ซี่ตรงพื้นกรงมันสนิมนะคะ แล้วก็มันก็หลุดออก เพราะว่ากรงนี้ก็ใช้มา 3 ปีแล้วนะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่าเนาะ พอกรงหนึ่งก็ 200 250 ก็แล้วแต่ร้านเขา แต่ถ้าเราซื้อยกลังมันก็จะถูก อันนี้ก็เดี๋ยวให้กินกล้วยนี้ก่อนนะคะ เพราะซื้อมาตั้งแต่วันก่อนแล้ว ถ้าเอาไว้อีกวันหนึ่งเดี๋ยวมันจะสุกไปมากกว่านี้นะคะ กล้วยเราก็ไม่แกะออกเยอะนะคะ แกะออกประมาณนี้นะคะ ถ้าเราแกะออกทั้งลูกคือ มันจะแห้งแล้วก็เหมือนรสชาติมันจะยังไงอะ มันจะเสียหรือเปล่าไม่รู้อะ ประมาณนี้นะคะ แกะออกประมาณนี้แล้วก็เอาให้เขากรงละลูก ตื่นเช้ามาก็ไม่เหลือค่ะทุกคนหมด สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มาล้างถาดกรงชูการ์นะคะ